สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา D A D Channel อยู่กันที่โรงถ่ายสามเศียรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งโดยในวันนี้นะคะ ทางบริษัทสามเศียรจำกัดและบริษัทในเครือค่ะ ได้จัดพิธีครอบครูค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักแสดงทุกท่านค่ะ และในวันนี้น้องดาลิงจากช่อง D A D Channel ของพวกเราได้เข้าร่วมพิธีครอบครูในนามของนักเรียนการแสดงจ๊ะทิงจาด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศของงานครอบครูของบริษัทสามเศียรและบริษัทในเครือกันค่ะ ว่ามีนักแสดงท่านไหนบ้าง ไปดูกันค่ะ
ในชีวิต โดยเฉพาะทางด้านศิลปะการแสดง ที่สำคัญเป็นการขอสมาลาโทษ ได้สิบเก้าปีมาเวียนรอบในราศีในราตรีเที่ยงคืนต้องรักต้องจำสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสารพัดทุกข์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดและจันไรอย่าได้มีภัยมีแต่ชัยยะมงคลคุมโทษและโทสาวิญญาณสัมปันโนภริตวานะเมตตังวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธสังมังคลังโลเกสิโลเมพุทธเทวจานาราเตธัมมเทวตาหัตยังนารายะมากรพระสิทธิพระสิทธิพระยนะเถระพระพุทธบาทพระปรเมศพระปรมัตถ์พระเทวีราชพระธาตุพระชินราชพระชินสีพระศรีสักยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัยพระอุโบสถพระปัจเจกโพพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าเป็นพุทธบิดาพระนางสิริมหาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังจริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังบรมังสุขังอธิตะเตโชชัยเกิดขึ้นทั่วโลกธาตุเด็กมาให้ประสิทธิ์แก่ข้าขอมากันเสนียดจันไรอย่าได้มีเลยนะโมสังฆายะสิทธิกิจจังสิทธิกังพระธรรมรัตนังพระสังฆรัตนังอาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังเชิญธัมมังเชิญสังฆังเชิญโอยสวัสติเยปานะมานะทิติยัมโสภควาเนวะกัลยาตุเลสังตวาคารุยเตพระวัน แล้วว่าตามครู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพิพัฒน์ นมัสการพระชินสี ยอกรขึ้นเหนือกล้า อยู่เย็นเป็นสุข อัคคีพาหุบุปผาง
และกลับเข้าที่นั่งนะคะกลับเข้าที่นั่ง ค่ะขอร่วมพิธีส่งครูกลับกันด้วยนะคะ ถ้าไม่มีใครไม่มีธุระใดรีบร้อน
ลักษณาวงศ์เรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดนี่ค่ะ
ลุกเลยค่ะ ลุกเดินเลยลุกลุกเดินเลย ขอขอคนที่ตัว ร้อยสิบสามถึง ร้อยสิบสามถึงร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งสองหนึ่ง ขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องไปอธิษฐานตรงหน้าครู ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ตนอยากได้ ขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง อยากได้อะไรขอไปนะคะ ขอไม่ต้องเยอะ
เราก็เป็นประจำเหมือนกัน เราได้มาเจอแบบพี่ๆน้อง
ใช่เป็นเป็นพิธีที่อบอุ่นครับได้มาเจอพี่ๆน้องๆที่บางทีเราไม่มีถ่าย แล้วก็เราก็มาเจอกันในงานพิธี แล้วก็พิธีไหว้ครูก็คือเราลึกนะครับให้เราเป็นกำลังใจสำหรับเรานะครับ ไม่ไม่ใช่เฉพาะครูในพิธี แต่จะเป็นครูที่ใครก็ช่างที่เคยสอนเราสอนการแสดงเวลาเราหมดกำลังใจเราก็ให้นึกถึงครูกว่าเขาจะมาเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะให้เราแบบว่านึกถึงเป็นกำลังใจครับ
บอกเขาจะมาเป็นครูเหรอ
ครับกว่าจะผ่านมาเป็นครูได้เขาก็ต้องผ่านการแสดงนู่นนี่นั่นเจอประสบการณ์ทั้งดีไม่ดีมาเยอะเราก็มาเป็นครูมาสอนเราประสบการณ์ที่เขาผ่านมามาสอนเรา
เรียกว่าเราในฐานะนักแสดงพิธีนี้มันก็คือเป็นพิธีที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์
กำลังใจ
อีกหนึ่งคนน้องใหม่นะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่น้องเอ้ยน้องมีคนใหม่
เอ่อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับผมมิตรชัยเด็กใหม่ครับ
โอ้
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะว่าจริงๆเคยมาร่วมพิธีตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเพราะว่าอย่างสามเศียรเนี่ยครับเป็นจุดกำเนิดของ อ่าสายงานละครของบ้านมิตรชัยด้วยนะครับแล้วเราก็มากันทั้งหมดทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้ววันนี้ได้มาอีกครั้งหนึ่ง
ในเวอร์ชันที่โตแล้ว
ใช่ตอนนี้ในเวอร์ชันที่โตแล้วเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ ไม่แก่ครับ มาปีนี้ครับรู้สึกดีใจมากๆทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่
เด็กใหม่เด็กใหม่ตอนนี้คือเรียกว่ารู้จักทุกคนแล้ว
ตั้งกระปาก
ใช่ไหว้ไหว้ทุกคนเลยตอนนี้มีกล้องตรงนี้ตรงนั้นยังไม่ได้หยุดเลย
ใช่ครับผม
ส่วนอ่ะ
เก่งเก่งครับ
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ใจมากว่าต้องบอกว่าห่างหายไปนานเนาะก็เป็นครั้งแรกของคนที่ต้องบอกว่ามาครั้งแรกด้วยอ่ะถามเด็กใหม่เลยดีกว่ามีเด็กใหม่ไหมนี่อ่ะเด็กคนนี้ก่อนคนนี้ไม่น่าใหม่นะคนนี้เล่นอยู่มานานแล้วอ่ะชื่ออะไรแนะนำตัว
ก็พี่บางคนที่ไม่เคยเจอได้เจอวันนี้ก็พี่เขาก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ
ใจเพราะว่าอากาศร้อนหรือเปล่า
ครับต้อนรับ
ลองพูดจริงๆได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
เฮ้ยเก่งครับ
นั่งเปล่า
ไม่วางอธิษฐานแล้วถือไว้นะลูกไม่วางไว้ ไม่วางไว้กับพื้นไม่วางไว้เทิงให้สูงนะลูก
ช่วยได้ใช่ไหมช่วยได้อันนี้ครูช่วยได้ใช่ไหมอันนี้เราต้องช่วยให้ดีทางใจ
วันนี้เป็นไงบ้าง
รีวิวสามดาววิชพันธ์ค่ะ รอบนี้ก็มาสนุก enjoy กับเรานะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนตอนนี้นะคะ
เขาจบยังไง เออ ไม่รู้ ประเด็นเป็นคนร้ายๆแล้วเมื่อไหร่จะคายออกมา
นี่คืออยากถามว่าเมื่อไหร่จะคายเขาออกมา
เออเออทั้งเรื่องอ่ะ เล่นคนเดียวนึกไงคะคุณ
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยขึ้นมาข้างบนเลยนะคะร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเชิญข้างบนเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ
ต้องรอดูว่าบทสรุป พระเอกจะ
วันนี้วันพฤหัสบดีเหรอ ก็เดี๋ยวจะได้รับชม วันนี้วันศุกร์แล้วก็จะไปเตรียมตัวแล้ว นะคะ แล้วก็ผลงานของพวกเราทุกคน ที่สามเศียร Official นะคะอ่า พลาดไม่ได้ถึงแม้ใครที่พลาดตอนถ่ายทอดสดไปเนี่ย เราก็สามารถดูย้อนหลังได้
ก๊อฟดูพ่อชูนิ้ว
กูไม่ได้ชูอย่างนี้
ผมยังไม่ได้บอก
และนี่ก็เป็นภาพของมามีเอนะคะ ที่บอกกับม่อนสุรศักดิ์ว่าม่อน แม่อ้วน ม่อนอยู่กล้องหน้านะ และม่อนก็เป็นคนถ่าย โดยอย่าถ่ายให้แม่อ้วนนะ และภาพที่ได้ อย่างที่เห็นค่ะ ส่วนนี้ก็มามีเอกับมิตรมิตรชัยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วน้องดาริงตั้งใจว่าอยากจะถ่ายรูปกับพี่มิตรค่ะ แต่ระหว่างที่มามิเห็นพี่มิตรนั้น น้องดาริงขึ้นไปครอบครูค่ะ และน้องดาริงลงมาพี่มิตรก็กลับซะแล้วค่ะ โดนัทปิ่นปินัทค่ะ ลูกสาวอีกคนหนึ่งที่มามิรักเธอค่ะ เธอน่ารักเสมอต้นเสมอปลายทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานครอบครูของทางบริษัทสามเศียรจำกัดและบริษัทในเครือนะคะ ที่ทางช่องเราเก็บมาฝากค่ะ ฝากช่อง ดี เอ ดี Channel ของพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับทางช่อง ดี เอ ดี Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ